ไอ้หมูดีใจได้ออกมาสวนมะพร้าว เอา วิ่ง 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 <laughs> นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีสมาชิกด้วยนะครับ นะครับ ไปสวนนะครับกับไอ้น้องหมูนะครับ น้องหมูก็คือน้องหมาตัวนี้เลย ดีใจนะครับ นะครับ ได้มาเที่ยว ที่จริงจะขึ้นหน้ารถด้วยเนี่ย ที่จริงจะขึ้นตะแกรงหน้ารถผมด้วย แต่ผมไม่ให้ขึ้นวันนี้ เฮ้ย หมู หมู นี่อะไรนี่ งูอะไร กินข้าวยัง ครับ ครับ <laughs> ว้าว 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 วิ่งไล่นกด้วย โอ้โห มันดีใจใหญ่เลยนะ มันคึก มันคึกมากเลยตอนนี้ ตอนเช้าๆ มานะ ภารกิจก็คือซื้อน้ำแข็งไปให้ช่างเนาะนะครับ ทำหนำน้อย <sighs> นะครับ หลังจากน้ำลดเนี่ย ชาวสวนเขาก็ปลูกแตงกวา ปลูกอะไรนะครับ น้ำลดแล้วนะครับ เขากำลัง เขาเรียกอะไร ปรับเนาะ ทำปลูกผักปลูกพริกนะครับ แถวนี้เนาะ อ่ะ น้ำเริ่มลดแล้วเห็นไหมนะครับ น้ำเริ่มลดแล้ว ไปวิ่งวิ่งวิ่งลูก วิ่ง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  เดี๋ยวจะมีด่านตรงนั้นอีกด่านหนึ่งนะ เจอน้องหมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> น้องหมูเนี่ยเขาชอบนะ มาสวน นกเยอะนะแถวนี้นะครับ หลบทางด้วย หลบทางด้วย นะ หลังจากน้ำลดแล้วเนาะ ก็จะเห็นต้นข้าวนะที่เขาเรียกอะไร ที่ตอซังข้าวเนี่ยมันกำลังออกรวงเนาะ เนี่ย มีนกด้วยนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ นะนะครับ อ่ะ หมูวิ่ง <laughs> หมูวิ่งแข่งหน้าละ นะครับ อันนั้นรถแมคโครนะ ตอนน้ำท่วมนะ ตอนน้ำท่วมเขามาขุดคลองไส้ไก่เนาะ ขุดคลองไส้ไก่ เพื่อที่จะระบายน้ำฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ แล้วก็ไปทะเลน้อยฝั่งนู้นนะครับ แต่ไปทางนู้นนะ จะเป็นอ่าวไทยนะครับ เวลาเขามาขุดคลองก็มันก็จะมีนกกระยางขาวเนาะ มาคอยกินแมลงพวกกินปลานั่นแหละ อ่ะ เร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่ง หมู หมู หมูชอบมา อ่ะ นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับภารกิจวันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วิ่งวิ่งวิ่ง มาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง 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 <laughs> โอเคนะครับ